ดวงแรนดอมนะจ๊ะจากหมอแขกสี่ห้าทาโร่นะคะ อ่ามื้อนี้สิเป็นคลิปยาวหน่อยนะคะ เกี่ยวกับอ่าช่วงมาดูดวงชะตาของคุณนะคะ ตั้งแต่ อ่าปีใหม่ไทยนะคะ ก็คือช่วงสงกรานต์นะคะกลับมาเบิ่งว่าชีวิตนะคะจะมีจุดเปลี่ยน ถึงอะไรบ้างนะคะที่เขากำลังจะ guideline ให้กับเรานะจ๊ะ ก็ เป็นดวงแรนดอมเนาะมาดูว่าช่วงหลังปีใหม่ไทยเนี่ยนะคะสงกรานต์ไปแล้วนะคะ หลังปีใหม่ไทยชีวิตของคุณจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะบัดที่นี่แม่หมอขอดูตัวตนของคุณที่เข้ามาเจอคลิปนี้ของแม่หมอก่อน อู้ The High Priestess ขึ้นนะคะไพ่ใหญ่ใน Major Arcana นี่หมายความว่านะจ๊ะ ก็คุณที่ผ่านมาเจอคลิปนี้แสดงว่าชีวิตจะอยู่ในช่วงของอ่า การที่มีเซนส์สัมผัส ที่ค่อนข้างดีนะคะกับบางคนบางท่านนะคะหลังปีใหม่ไทยก็อาจจะไป พบปู่ย่าตายายพี่น้องไปไหว้บรรพบุรุษนะคะหรือไปทำบุญนะคะอุทิศส่วนกุศลให้กับ สรรพวิญญาณต่างๆนะคะทีนี้จะบอกได้เลยว่า ไพ่ใบนี้ขึ้นมาบ่งบอกได้ว่านะคะบุญทานบารมีที่คุณได้ทำได้สร้างนะคะ ก็กำลังที่จะ ส่งผลให้คุณได้พบเจอกับสิ่งดีบางคนบางท่านเนี่ยเซนส์แรงเซนส์แม่นฝันแม่นมากๆในช่วง หลังจากนี้ไปนะคะอ่าทีนี้มาดูกัน นะคะว่า สิ่งใดบ้างนะคะหลังปีใหม่ไทยที่ไพ่อยาก guideline ถึงคนที่มาพบเจอคลิปนี้ของแม่หมอนะคะ นั่นไงโอ้ขอเปิดอีกสักสามใบก่อนนะคะแล้วมาอ่านไปพร้อมกัน บางคนบางท่านนะคะ เกี่ยวข้องกับเรื่องราวของนี่เห็นบ่แสดงว่าบุญทานบารมีได้เฮ็ดได้สร้างนะคะได้อุทิศให้เขา นะคะไม่ว่าจะเป็นเจ้ากรรมนายเวรหรืออะไรก็แล้วแต่นะที่เรานึกถึงอยู่เขาได้รับนะคะแล้วก็พร้อมที่จะอโหสิให้กับคุณนะคะใช้ความเชื่อใช้วิจารณญาณเลยนะจ๊ะ นี่เห็นบอพร้อมที่จะ ดึงดูดโชคลาภมาให้นะคะเป็นสิ่งที่มาเรื่อยๆมาน้อยๆทยอยมาบอกเลยนะคะเป็นของเก่าของเดิมนะคะ ที่คุณสมควรที่จะได้รับมันบัดที่นี่แม่สิบอกว่านะคะ คนบางคนบางท่านนะมีของเก่าของเดิมติดตัวมานะจ๊ะอ่ะของเก่าของเดิมก็หมายถึงว่าสิ่งที่นะคะจักรวาลหรือว่าสิ่งที่เป็นบุญทานบารมีนะเป็นของเก่าของเดิมที่ติดตัวมากำลังส่งผลให้คุณนะคะ ได้รับแต่ ความมั่นคงในชีวิตนะคะถึงได้บอกว่าคุณค่อนข้างเซนส์แรงบางคนบางท่านเป็นหมอดูก็ได้นะคะหรือไม่เป็นหมอดูก็รู้สึกได้เลยว่า สิ่งไหนที่จะเข้ามาก่อนอาจจะเป็นฝันล่วงหน้าก็ได้หรืออาจจะมีเหตุให้เราได้รู้ว่าสิ่งนี้กำลังจะเข้ามาในเร็วๆนี้นี่คือเขาเรียกว่าของเก่าของเดิมคือเซนส์สัมผัสนะคะ ทีนี้มาดูต่อป้าดในเรื่องราวของการการเงินนะคะอ่ะขออภัยค่ะการเงินนะคะมีเข้ามาสามเหรียญ อุ้ยจัสติกอ้าวแม่หมอขอเปิดอีกสักสองใบก่อนนะคะแล้วมาอ่านไปพร้อมกันนะจ๊ะ โดดเด่นในเรื่องราวของการเงินนะคะนะการเงินจะจะคล่องมากๆหลังปีใหม่ไทยลงไปแล้วนะคะสำหรับใครที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ของแม่หมอเนี่ย โดยเฉพาะนะคะบุญทานบารมีที่คุณได้ทำกำลังจะส่งผลเปิดทางให้คุณได้พบสิ่งสิ่งที่ดีสิ่งที่ใช่เด้อจ้ะ จะมาไวกว่าที่คาดฝันจะมาไวกว่าที่คิดและจะง่ายดายนะคะด้วยดินด้วยเขาเรียกว่าอ่าพระอินทร์ชั้นฟ้าเทวดาชั้นพรหมเขาเป็นพยานให้ในสิ่งที่คุณทำมานะคะว่าเออบุญทานก็ได้เฮ็ดได้สร้างมาแล้วนะคะคุณได้เฮ็ดได้สร้างนะคะถึงแม้ว่าจะทำด้วยใจนะคะแต่ว่าคนเรามันก็ต้องมีเอ่อหวังนั่นแหละนะจ๊ะเนาะแม่หมอก็เป็นคนหนึ่งที่ก็หวังเหมือนกันนะคะ <laughs> เนาะแต่โดยรวมแล้วนะคะ เกี่ยวข้องกับในเรื่องราวของเอ่อการติดต่อสื่อสารก็ค่อนข้างโดดเด่นอะมาพูดถึงเรื่องการงานเนี่ยนะคะโลกออนไลน์นะคะอินฟลูเอนเซอร์ต่างๆ affiliate ต่างๆนะมีเกณฑ์ที่จะเอ่อลูกค้าเข้าหลั่งไหลเข้ามานะคะเอ่อขายอีหยังก็ขายดิบขายดีลักษณะนี้นะคะเหมือนคนรู้จักเรามากขึ้นนะเรื่องราวของการงานเนี่ยหรือเกี่ยวข้องกับการติดต่อสื่อสารทั้งทางอ่าดีลไว้ทางไกลนะคะอ่ามีเกณฑ์ที่จะได้รับข่าวดีด้วยนะจ๊ะเนี่ยเกี่ยวข้องกับต่างชาติเกี่ยวข้องกับเอกสารสัญญาใครจะดีลสัญญาอะไรไว้อะช่วงหลังปีใหม่ไปนี่ลงมือได้เลยนะคะจะประสบความสำเร็จชีวิตนะคะจะเจอความสะดวกสบายความสุขความสมหวังอยากเฮ็ดหยังก็สิได้เฮ็ดนะโหนะคะนะอ่าอาจจะบางคนบางท่านเนี่ยค่ะอยากปรับเปลี่ยนตำแหน่งหรืออยากโยกย้ายนะคะมีเกณฑ์ทำได้โอ้เจอคู่ด้วยนะคะนี่หรือบางคนบางท่านมีคู่อยู่แล้วจะเข้าใจกันมากขึ้นจะปรับความเข้าใจกันจะได้ support จะได้ช่วยเหลือดูแลถ้าเป็นคนโสดบอกเลยว่ามีคนทางไกลนะคะต่างชาติต่างภาษาเนี่ยอาจจะมา support หรืออาจจะดีลกันอยู่แล้วเข้าใจกันมากขึ้นอ่ามีเกณฑ์ที่จะได้เดินทางมาหามีเกณฑ์ที่จะพัฒนาถึงขั้นเป็นคู่สำหรับคนที่เอ่อไม่ชัดเจนนะคะความชัดเจนจะมีนะคะเพราะว่าหน้าไพ่ขึ้นค่อนข้างสวยจะได้จบจากความไม่ชัดเจนกลายเป็นความชัดเจนจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนสถานะนะคะคนโสดก็จะเจอคู่เจอคนถูกใจคนที่มีครอบครัวแล้วแม่หมอมองว่าจะฮักกันแพงกันจะได้ช่วยเหลือกันมากขึ้นนะคะจะกลับเข้ามาอ่านี่ไงคะจะกลับเข้ามานะคะปรับความเข้าใจกันได้สำหรับคนที่อ่าห่างหายกันไปนะคะอาจที่จบกันไปแล้วไม่แน่นะคะอาจจะส่งสัญญาณอะไรต่างๆมาหาคุณก็ได้นะคะอ่าเนี่ยเห็นบอกข่าวดีนะคะก็จะเกิดขึ้นนะคะมีข่าวดีมีความสุขนะคะเนี่ยที่ที่เปิดไพ่รวมๆมาแล้วค่อนข้างดีนะคะดวงของคุณช่วงอ่าหลังปีใหม่ไทยนะคือหลังสงกรานต์ไปแล้วนะคะดวงเปิดพลังงานเปิดนะคะโชคลาภมานะคะแล้วก็การเงินก็จะดีขึ้นหายใจคล่องขึ้นนะคะขอให้หมั่นทำบุญนะคะเรื่อยๆนะคะเติมบุญเก่านะคะใช้บุญเก่าเสร็จเราก็ต้องทำบุญด้วยนะคะไม่ใช่ว่าจะรอความหวังอย่างเดียวเราต้องลงมือทุกอย่างนะคะรออย่างเดียวนะคะไม่มีวันสำเร็จนะทุกคน อืม สิ่งที่เขาได้เตือนขึ้นมาคือว่าอย่าเพิ่งใจร้อน อย่าเพิ่งไปเร่งเวลา อย่าเพิ่งไปเร่งโชคชะตานะคะ นะมันเร่งกันไม่ได้นะคะ ทุกคนก็ต้องรอคอยบางทีบางครั้งบางคราวขึ้นอยู่กับจังหวะช่วงชีวิต ชะตาโชคลาภวาสนาด้วยนะคะ บางคนบางท่านบุญเก่าเขาเยอะเขาก็ได้รับเร็วได้สิ่งนั้นแบบคาดไม่ถึง แต่บางคนยังไม่ถึงเวลายังไม่ถึงคิวอย่างนี้นะคะ ก็ต้องรอคอยต่อไป แต่ชีวิตมาถึงจุดเปลี่ยนที่ยิ่งใหญ่อย่างแน่นอนนะคะ มีเกณฑ์ที่จะ ราบรื่นนะคะ คิดสิ่งใดก็จะมาไวกว่าที่คิดนะคะ สิ่งดีให้เม้นรับนะคะ สิ่งไหนที่ยังไม่ใช่ยังไม่โดนนะคะ ก็ฟังเฉยๆแล้วก็กดข้ามไปก็ได้นะคะ แม่หมอฝากกดติดตามผลงานให้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ